ช่วง Showcase สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Showcase วันนี้อยู่กับโปรแป้งที่ Phoenix Go Golf and Country Club ครับ
เราต้องมาค่ะ เพราะว่าเขามีการ renovate Clubhouse ใหม่หมดเลย
ล็อกเกอร์ใหม่
ใช
ที่นี่จ่ริงๆแล้ว Clubhouse เขาค่อนข้างใหญ่นะ
ค่ะ
ค่อนข้างใหญ่ถึงขนาดปกติเนี่ย routine ของกอล์ฟของเราไม่ใช่ของกอล์ฟของรายการ เอาของลงหน้า Clubhouse เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวก็มีเดินกลับไปเอาของที่รถอีกอะไรอีก อันนี้คือลงจากรถปุ๊บช่วยหยิบทุกอย่างให้นั่นเลย
ใช่
เพราะต่อให้บอกว่านัดเจอหน้า
เพราะ
Clubhouse ก็ไกลอยู่ Clubhouse ใหญ่มาก
ใช่แล้วค่ะ โอ่โถงมากแล้วเขาก็มีครบทุกอย่างเลย ล็อกเกอร์ปกติขอบอกหน่อย ล็อกเกอร์ของผู้หญิงปกติจะแบบเล็กๆเลยใช่ไหม
เรื่องธรรมดา 20 ตู้อะไรอย่างนี้
ใช่แต่นี่คือโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการสบายมากค่ะ
อ๋อนี่ผมไม่มีทางรู้เด็ดขาดเลย
<laughs> เลยเอามาบอกเอามาบอก
อ๋อเหรอโอเค ปกติล็อกเกอร์ผู้หญิงจะมีไว้เนี่ยผู้หญิงจำนวนน้อย
ค่ะ
แล้วก็วัน VIP มาอะไรเงี้ย แต่ที่นี่ก็ทำใหม่
อืม ถูกต้องค่ะ
ส่วนหนึ่งน่าจะเกี่ยวกับ Lady European Tour มาแข่ง
เพราะว่าสนามนี้เป็นสนามที่ host ไม่ใช่แค่สนาม Lady European Tour อย่างเดียว มี Asian Tour มาแข่งขันที่นี่ อยู่เป็นประจำ ต้องใช้คำว่าเป็นประจำ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่หลุม 9 ของฝั่ง
ค่ะ
Ocean นะครับ ก็จะเป็นหลุมที่แท่น tee off จะอยู่ใกล้ทางเข้าของสนามหน่อย จะมีรถผ่านนิดหน่อย แต่ว่าว่าไปแล้วหลุม dogleg ซ้าย ท้าทายใน ไม่รู้สำหรับผม ผมว่าท้าทายไอ้ช็อตบังเกอร์ขวามือ 2 อันเนี่ย ผมห้ามไปอ่ะ
น่าจะระยะพี่เจพอดี แล้วขอบอกอีกอันนึงคือซ้ายตลอดแนวนะคะ OB ต้องระวัง
ซ้ายไม่กลัว
<laughs> เนี่ย
<laughs> ซ้ายไม่กลัวไปขวาด้วยทำอะไรดีวันนี้
วันนี้เป็นธีมของเรานะคะ Insurance Awareness Day
ก็คือควรจะมีประกันภัยไว้
ถูกต้องทุกๆอย่างควรจะมีประกันภัย
โอ้ผมสนับสนุนอย่างรุนแรงผมไม่รู้ว่าคนที่เขามีสตุ้งสตังค์เยอะๆเขาจะสนับสนุนไอเดียนี้หรือเปล่าแต่สำหรับคนที่เบี้ยน้อยหอยน้อยอย่างเรานะ เวลาเกิดเหตุนะแล้วมีไว้
ช่วยได้เยอะ
cover ได้โดยเฉพาะยิ่งเหตุเยอะๆเงี้ยเจอวัวขวิดขึ้นมาเงี้ยโอเค
เฮ้ย <laughs> Insurance Awareness คือในความหมายของกอล์ฟนะที่แป้งคิดได้นะ แล้วออกมาเป็นสิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือกอล์ฟเนี่ยเรามี game plan พี่เจ แต่บางทีหลายๆทีด้วยซ้ำที่มันไม่เป็นไปตาม plan ดังนั้นก็เลยควรจะมีแผนสำรอง
โอเค
เตรียมไว้ถ้า plan A ที่ทำอันแรกเนี่ยมันไม่ work ขึ้นมาหรือเราตีเปี้ยงออกไปแล้วเฮ้ยไม่ใช่เหมือนที่เราคิดไว้ เราจะรับมือกับมันยังไง
โอเคก็คือต้องมีแผน 1 และแผน 2
ถูกต้องค่ะ หรืออาจจะมี 3-4 ด้วยซ้ำในบางกรณี
เริ่มเยอะ 3 4
จริง เพราะว่าบางทีพา5เนี่ยมันมีหลายช็อตไง เราก็ต้องวางแผนนิดนึง อย่างเช่นหลุมนี้เป็นต้นค่ะพี่เจ
แต่ก็ใช่ว่าทุกช็อตจะถึงขนาด 3 4 ใช่ไหมบางช็อตมันอาจจะได้แค่
ใช่ไม่ใช่
1 กับ 2 ก็พอโอเค
ถูกค่ะก็
ถ้า 4แผนทั้งหมดนี้พี่เครียดเลยนะเหมือนเรียนปริญญาโทเลยนะคันนี้
เยอะไป <laughs> ทำ thesis ก็คืออย่างเช่นหลุมนี้นะคะพา5เนี่ยแป้งจะแบบพูดอยู่เสมอเลยว่ามันจะต้องมีอยู่2แผนก็คือถ้าเราสามารถทำเกมบุกในหลุมนี้ได้ควรจะทำเพราะว่าพา5มันเป็นหลุมที่เราต้องได้คะแนน
โอเคเพราะฉะนั้นในแง่คนตีได้ระยะพา5ก็ควรจะตีให้มันได้ระยะตั้งแต่ลูกแรกเลย
ค่ะ ใช่
เพื่อ2จะได้เลือกได้ ว่าจะบุกหรือจะวางในตำแหน่งที่ชอบว่าอีกที
แต่ถ้ามันไม่ถ้าเราบางทีเราบุกแล้วเนี่ยกลายเป็นพลาดขึ้นมา เราควรจะต้องมี แผนสำรองคือ ช็อตที่เราจะตีต่อไปเนี่ยตรงไหนปลอดภัยเราควรจะต้องรู้ไว้ก่อน อย่างเช่นเข้าป่าขึ้นมาต้องเคาะไปจุดไหนเราจะต้องรู้ไว้ก่อน
เพราะฉะนั้นหลุมนี้ พี่เจควรจะวางแผนพี่เจควรจะไปขวาสุด
เอาแผนแรกของพี่เจก่อนนะคะ
ของแท่น tee off ก็ขวาสุดของแท่น tee off เล็งประมาณขอบบังเกอร์ซ้าย เพราะว่าเป็นคนตี fade นิดๆโดยธรรมชาติ
ค่ะ
ถ้าตรงก็คือตรงขอบบังเกอร์พอดีแต่แนวโน้มคือมันจะ fade มันก็น่าจะกลับมาแฟร์เวย์สวยงาม
อาจจะไม่เข้าอุปสรรคตรงนั้น
ซ้ายเราห้ามไปเลยเราตัดซ้ายมากไม่ได้เพราะ OB ใช่ไหมเมื่อกี้เพิ่งเตือนมาส่วนที่เรากลัวจริงๆนะคือไอ้บังเกอร์ขอบมันดูสูงๆอยู่
ใช่ ค่ะ
ถ้าไปติดขอบบังเกอร์ตรงนู้นขึ้นมาช็อต 2เท่ากับ
หมดสิทธิ์
วางตัวแล้วทีนี้ช็อต3ขึ้น200หลาเนี่ยเป็นงานเข้าอะตอนนั้น
<laughs> โอเคนี่คือแผนพี่เจอันแรกใช่ไหมคะแล้วถ้าแผน
ครับ
B ล่ะคะพี่เจ
แผน
ถ้ามันตกทรายขึ้นมา
B คือไม่3ครับ ชัดเลยครับตรงกว่าเยอะเลยครับอย่างเงี้ยคุณจะตีแผน B ใช่ไหม
แป้งว่านะเหมือนจะเชียร์แผน B มากกว่าแผน A ขึ้นมา
มันพา5ไงเมื่อกี้บอกถ้าบุกแล้วต้องบุกไง
ถูกแล้วบุกแป้งก็จะบุกเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยๆตีค่อยๆอธิบายแต่ละช็อตแต่ละแผนไปเรื่อยๆตอนนี้แป้งนะคะแผนก็คือแป้งเป็นคนตี
ใช่ไหม แล้วของตัวเองล่ะ
draw อาจจะตรงข้ามกับพี่เจแป้งเลยต้องปัก tee off ทางด้านซ้าย แล้วก็แป้งเล็งสามารถเล็งบังเกอร์ได้เลยเพราะว่าระยะไม่ถึงอยู่แล้ว
บังเกอร์ได้เลย ตรงไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ถูกต้องค่ะ
รอมาก็สวยงาม
ไม่มีปัญหา
มาด้วยกันแต่เหมือนไม่มาด้วยกัน
คนละทาง
เฮ้ย แผนหนึ่งเข้าที่นี่เนี่ย
ดูดีเลยค่ะ
ตามแผนเป๊ะเลยน้องเอ๋ย
โหสุดยอด เราเล็งบังเกอร์ได้เลย ผิดแผนอ่ะพี่เจซ้ายไปเยอะเลย พี่เจอยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยวแล้วเหรอ
เจอแล้ว
เอ๊ะ โอ้ย
ก็
ทางปิดน้อง
จริงค่ะ
ถนนเส้นนี้ทางตัน
แต่ว่ามี plan อยู่แล้ว เพราะว่าเหมือนรู้ถ้ามันพลาดมันจะพลาดมาทางนี้ไง ลูกตั้ง draw มาเลยอะ
ก็มีช่องให้ออก
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ต้องตี draw อีกทีก็ยังได้นะตีไปวางไว้ตรงนู้นมันก็ขึ้นประมาณ120 130นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ตรงนั้น survey มาแล้วว่าเป็นจุดปลอดภัย ถ้าต้องตีวางนะ ก็จะวางไปจุดนู้นเนี่ย หลักแดงเห็นอยู่
โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวไม้ให้ไม้อะไรอ่ะดูสถานการณ์อยากได้เหล็กอะไรจะหยิบให้
จากนี่ไปหมุดแดง100 หลาก็น่าจะประมาณ พี่เจเอาหัวไม้7กับเหล็ก6ค่ะ ต้องตีไปหมุด100
ไปต่ำปะ
โด่งนิดนึง
อ๋อไปช่องเลย
ใช่แล้ว
โอเคอันนี้เราเล่นไม่เหมือนกันเนี่ยเป็นพี่เจพี่เจมุดล่าง
จริงปะ
ถ้าไม่ใช่พี่เจกดมุดไปเลย
แป้งพร้อมลุย
โอ้เยี่ยมมาก
โด่งเป๊ะเลยอ่ะ
นี่เธอดรอธรรมชาติจริงนะเนี่ย ขนาด สวยโอ้ยเหลือร้อยเลย
ข้างหมุด
เหลือร้อยเลย
ข้างหมุดอย่างนี้เลย
สวยมาก good shot
ขอบคุณค่ะ
ใจเต้นคนละแบบ คนนี้ใจเต้นแบบวางตัว คนนี้คือช็อตแรกตีมาดี
ค่ะ
ทำได้ตามแผนหมายความว่าตอนนี้ใจเต้นแบบจะบุก ฉันจะเอา
ก็ตามแผนเหมือนเดิมถูกไหมตั้งใจจะเอาเบอร์ดี้ใช่ไหมคะ
ใช่ไง คือเอาจริงๆนะลูกแรกตีมากับลูกสองตีนะสำหรับพี่นะลูกสองตื่นเต้นกว่าเพราะลูกแรกคือดีก็เยี่ยมไม่ดีก็เดี๋ยวไปแก้เอาแต่ลูกเนี้ย เฮ้ยถ้า on เนี่ยมีสิทธิ์ eagle มีสิทธิ์เบอร์ดี้มันเริ่มไปไกล
แล้วคือตอนนี้เหมือนธงเขาแบบปักล่อพี่เจมาก เนี่ยอยู่ช่องมีช่องพอดีว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
ต้องเอาแล้วค่ะพี่เจ
ต้องสู้ถูกไหมยังไงก็ต้องสู้แล้วล่ะ
ถูก เชียร์มากตอนนี้
ณเวลานี้
โอ้โห เฟดออกมา
ได้เรื่องนะแป้งทำเล่นไป
วันนี้อะไรขนาดนี้
ฮะ ทำเล่นไปนะเนี่ย
สุดยวดไปเลยค่ะ พี่เจคะเป็นไงคะ
คือใกล้กว่านี้ยืนไม่ได้แล้วครับใกล้กว่านี้ต้องยืนบนหมด
คือพอเรารู้ว่าแบบถ้าเราพลาดแล้วเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่กลัว รู้สึกแบบมั่นใจ
อันนี้ต้องชื่นชมและต้องส่งอาจจะต้องส่งคลิปไปให้เชน กิลเลสปี้ดูด้วยเพราะว่าบทเรียนแรกที่เขาบอกว่า when you're in trouble
Yes
get out of trouble แล้วพี่ก้องเน้นประจำบอกว่าเวลาอยู่ในป่าพาห้าเนี่ย หาไอ้หลักร้อยเลย
หาหลักถูกต้อง
หลักร้อยเนี่ยมันเห็นได้มันชัดมันอยู่ตรงไหนตีไปหาหลักร้อยเป็นไง
นักเรียนดีเด่นค่ะ
โอ้โหภายใน3หลาของหลักครับ เก่งมาก
เป็นไง แต่ต่อไปเนี่ยค่ะ
ฮะ สั้นตกบังเกอร์
<laughs> ไม่ได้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 
ส่งคลิปนั้นตามเลยนะบอกก่อน
อ่ะ ลูกนี้เห็นพี่เจไปออนแล้วเราต้องสู้แล้ว
โอ้โหเสียงโดนดีมาก
Clean clean
โดนดี
อุ้ยเบ้า
มีลมตามลมนิดๆใช่ใช่ไม่งั้น่เป๊ะเลย
ตามลมใช คือเกือบเท่าลูกพี่เจอ่ะ
แต่ก็สวย แต่ก็สวยนะสวย สวยงามจ้ะ
โอ้พี่เจคะ
นี่ไงใกล้กว่าพี่เห็นไหม
คือ plan A พี่เจเลิศมากเลยอะ
มันก็โดนดีเนี่ยอยู่ตบนี่
ของแป้ง eagle putt เลยนะ ใส่ไหม
เอาออกเลย
โอ้โห สวยงามมากค่ะพี่เจ
ดูดี พัดเข้าวง
เบอร์ดี้ใส ๆ ไปละ เยี่ยมค่ะ ของพี่เจมันเหมือนไม่เลี้ยวเยอะเท่าไหร่เนาะ
พี่ว่ามันไม่เร็วมากนะ ค่อนข้างฝืดหญ้าเขายาวอ่ะ โอ้ดูดีดูดี
โอ้ย
มันฝืด
ใกล้หลุม
ใช่ไหม
ใกล้หลุมเหมือนจะช้าหน่อยนึง
ป่าหรอกอันที่จริงคืออะไรรู้ไหม คอร์สเนี้ยเขาปิดวันนี้
อ๋อ
เขาปิด maintenance ธรรมดาถ้าสนามที่เราไปเล่นแล้วเขาเปิดเนี่ยเขาจะมาตัดแต่เช้าตรู่
ค่ะ
ก่อนนักกอล์ฟมา พอนักกอล์ฟมาก็คือ maintenance ไปแล้ว
ค่ะ
แต่ในเมื่อคอร์สนี้ปิดเนี่ยเขาค่อยๆทยอย maintenance ตลอดทั้งวันเรามาเขายังไม่ได้ตัด
ใช่ <laughs> จริงเป็นข้อดีของสนามที่มี
มันยังฝืดอยู่
27 หลุม เพราะว่าทุกครั้งที่นักกอล์ฟมาก็จะเจอสภาพสนามที่สมบูรณ์ตลอดทั้ง
ใช่
18 หลุม
แต่เป็นข้อเสียของคนพลาดเบอร์ดี้กับคนพลาดอีเกิลเพราะว่าไม่งั้นแล้วมันจะถึงกว่านี้อีกนิดนึง
แต่ว่าอันนี้คือเป็นoriginal plan ของพี่เจถูกไหมเพราะหลุมพาร์ 5ต้องได้แต้ม
ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่แล้ว
ใช่แต่ของแป้งผิดแผนช็อตแรกไปหน่อย แต่ก็
ใช่ใช่
มีแก้กลับมาได้ในช็อตที่ 2
บังเอิญผมโชคดีครับว่าของผมทั้งสองลูกโดนค่อนข้างดีทั้งคู่
ค่ะ
มันก็เลยทำให้โจทย์ง่ายกว่าเดิม
เป็นไปตามแผน
ไม่ผิดแผนเลยว่างั้นเถอะโอเคเบอร์ดี้เป็นอะไรที่ถ้าไม่พอใจนี่ก็โลภมากแล้วล่ะผมว่าเบอร์ดี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ โหนี่
ใช่ปะ
tap in birdie คือสบายๆละ
PGA ทัวร์เขายังไม่ได้อีเกิลบ่อยกันขนาดนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าแผนที่เราตั้งใจทำไว้
<laughs>
เป็นไปได้โดยดีก็เป็นบุญหล่นทับไปแต่ถ้าไม่ก็ยังมีแผน2รองแก้ไขนี่ไงนี่เขาแก้ไขมาเขายังโอเคไม่หลุดพา
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เกือบเบอร์ดี้ด้วยซ้ำนะครับไปลองดูครับมีแผน1มีแผน2มี insurance ให้กับตัวเองหน่อย
ถูกต้อง enjoy นะคะ
อย่าลืมผ่อนค่าเบี้ยนะ
ช่วง Showcase สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง